ถอยมาถอยมา อืม นี่ เนี่ย จ้า จ๋า จ๋าจ้า
มามา มา สวัสดีครับยายอายทุกคนครับผมมากินข้าวครับเนี่ย เอ้าสิไปใส่ สิไปใส่มามา เร็วๆ มากินข้าวเร็วๆลูกเร็วกินข้าวต้มครับผมฝนตกออก ถ้วยจาน
จานว่ามีว่า
บ่มา
ไม่ได้เอามา
กินข้าวต้มกัน
สวัสดีเด้อจ้า
ไปใส่กับบ่ได้ ไปเฮ็ดบุญเออไปเฮ็ดบุญกับบ่ได้มื้อนี้
ฮ้อนได้บ่
ฝนตกจะตี 4พุ่น มาเต้นพี่มาเต้นพี่ มาเต้นพี่ มาซดข้าวต้มกันครับผม ผัดผักครับผม มีผักอยู่ในตู้เย็น ก็มาผัด ยำไข่เค็มแล้วก็ผักกาดดอง
มาจ้าพี่น้อง ต้มฮ้อนๆเลย
ต้มร้อน เฮ็ดหยัง
ฝนตกจักสิกินหยังเนาะพี่น้อง อ้าว
ฮ้อนบ่ สดฮ้อน
หนูเอาไหมนี่ของหนูอยู่นี่เอาไหมคะ หนู อ่ะ
เลือก เดี๋ยวบ้านเขามันห่อนเพิ่ม ปรุงมาไหม
ผมว่าไหม บ่ฮ้อนก็บ่แซ่บ
กินแต่เช้าเลย มื้อนี้ก็เลยหยุดเลยฝนตก ที่แรกว่าสิตากเนื้อกับตากหมูให้ข้าพเจ้า ให้มันเย็นก่อนเถอะ
กินพริกกินยาก
ครับ
ต้องกินน้ำอากาศแบบนี้แล้วเนาะ แม่เนี่ยเขาไปหาหญ้าบ่ได้แล้วมื้อนี้ ทางก็จืดทางก็เละเนาะ มื้อใดเขาไปได้จังเขาไป
เมื่อได้เข้าไปบ่ได้ก็ นอนอยู่บ้าน เปิดประตูหน้าบ้าน
เปิดบ่ได้หรอก
เปิดได้ โอ้ตายตายอาจารย์เอ๋ เสียงเขาวะเสียงถึกบ่ เปิดเลย Action สวัสดีจ้าเห็นไหมเห็นหอสวัสดีว่าอีหลามาสวัสดีพี่
หัวมันฮ้อน ฟันแม่แปรงแล้ว
อากาศหนาวๆสิอยู่เมืองนอกต้มกินก็ได้เด้อพี่น้องมีผักมีหยัง
แม่แปรงแล้ว แม่แปรงแล้ว
ฟัง เอามาเนี่ย
แซ่บ กินยังก็แซ่บ
ถั่วญี่ปุ่นหรือถั่วลันเต่า
จักแล้ว
คือคล้ายๆถั่วญี่ปุ่นเนาะ ถั่วลันเต่า กินข้าวต้มมันอิ่มไงแต่ว่ามันหิวเร็ว มันบ่อยู่ท้องไหม
เอาอยู่ปะ
ยังให้มันเย็นก่อน
จ้า จ้า
จ้า ตะ อีหลาไปตะหันบ่เห็น มาตะพี่ บ่ต้องไปซ้อน
เอาพี่มาหาแม่พี่เด้อ
กระเทียม
ฮะ นั่งลงค่ะ
ไปเอาซ้อนเพิ่น อากาศครึ้มเลยพี่น้อง มา
แดด
ตกลิ้น ตกลิ้นเรื่อยๆ
ฟังลูก
รถนิดหน่อย
ไม่ปล่อยบัตรเลย
แขนเสียแขนเสีย
ใช่ปะ อืม
ผักบุ้งยาบ่มีหรอบ่อ้วน หมดแล้ว
เฮ้ย เป็นยัง
มื้อใดบ่ได้ไปตลาดก็หากับข้าวอยู่ในตู้นี่พี่น้อง
มีปะ
กินเลย บ่ต้องถามหรอก กินไปเรื่อยๆ
เอาตัวยานบ่อิ่มก็ต้อง
ปลาข้าวต้มเต็มหม้ออยู่
ย่านเจ้าไหม บ่ต้องเกรงใจเด้อกินคิดว่าบ้านเจ้าของ
มาพี่น้อง
นั่นนี่ อืม อิหยัง
ข้าวต้ม
เอ๊ะนึกว่าแต่ว่าเอาไป
เขาเน้นๆเด้อน้ำไม่ต้อง <laughs> โอ้ย แซ่บพี่น้อง
โดนๆกินแซ่บเลย
แล้วหนังสิต้องกินข้าวต้มครับผม โอ้ย อัน ที่เขาจะว่า ถ้า นักร้องไปกินข้าวต้มเขาจะไปกินข้าวต้มเนี่ย
จริงเลย นักร้องใส่
สมมุติที่พวก แต่ก่อนมันมีคาเฟ่ไหมสมัยคาเฟ่ บุ้มบูมไหม เจ้าเสียบอกเขาบ่เคยไปเมืองคาเฟ่จักเที่ย
คาราโอเกะบ่
บ่คาเฟ่ตลกไหมที่นักร้องไปเขาเจ้าไปเที่ยวไปคล้องพวงมาลัยคาเฟ่ไหมสมัยแต่ก่อนไหม คาราโอเกะข้อยเคยไปร้องเพลงอยู่
เจ้าร้องเพลงเป็นนะ
อ๋อ ข้อยเหยียบได้ออกอัลบั้มพุ่นตัว
ปาด
นี่เหยียบ ได้เขาสังกัด อาที่พุ่นตัว
เจ้าว่าข่อยร้องเพลงเป็นบ่
ฮะ
เจ้าว่าข่อยร้องเพลงเป็นบ่
รักแล้ว
บ่เคยเห็นร้องจักเที่ยจิ
อ่ะ
ร้องบ่เป็น
ร้องม่วนก็ยังหยังนี่ตัว
ข่อยบ่
ข่อย แต่ก่อนซ้อมร้องเพลงก็ ร้องในห้องน้ำร้องในโอ่ง
กิน
ร้องใส่พัดลม
แซ่บบ่พ่อ
หึ
แซ่บบ่ พ่อเจ้าไปตัดผมอยู่ร้านเด้อที่ไหนเด้อ อย่าไปต้องให้ข่อยตัดให้ดอก มันยาวแล้วน่ะไปตัดซะ ตัดทรงคือเจ้าตัดตะเกียนจังดูดี
คนแนะนำข่อยไปร้องเพลงเพิ่นเป็น อันนั้นนะ
เป็นหยัง หึ เป็นผู้สาวเจ้าบ่
อืม
เป็นหยัง เป็นหยัง
อ๋อนี่คือมักแล่นเข้าห้องแท้
ฮะ
ฮะ
เป็นหยัง ฮะ
เพิ่นมักข่อยเนาะ
เจ้
อืม
แม่หนูเอาไว้ไหนในเป้ในเป้
ไป
เอาไปใส่ละ
หึ
มีบ่ลูก
มี เห็นบ่
อิ่มแล้วบ่
โว้ย เดี๋ยวเล่าให้ฟังอยู่นี่
อันแล้วว่ะ
อืม อยากเป็นนักร้องไหม เขาเป็นเล็กหน่อยเนาะอยากเด้อครับมันน่ะ ไปหาพี่นะ โอ้ยบ่ไปแล้ว <laughs> ยานมันน่ะ เอาอีกนะ
แม่ตักข้าวให้พ่อกัน แม่ตักข้าวให้พ่อ
เว้าเล่นเด้อพี่น้อง <laughs> นึกมุกบ่ออกมันเนี่ย เว้าไปเรื่อยละ เว้าตลกขำๆ
อีแม่เราต้มก็ต้มซุมื้อ
พอพอพอ
เราต้มสดซุมื้อยามบ่ายยามสวย แม่เข้าไปนี่ก็ไปกิน นี่ก็ไปกินของยา มื้อนี้คือสิบ่ได้เข้าไปดอกมันหนาว
เอ้ยอันนี้แซ่บครับ
หึ น่ะ
คนเข้าไปกับไข่คนเข้าไปกับไข่ให้มันแตกๆให้ไข่เหลือง ให้ไข่เค็มนี่มันเข้าไป
จังแซ่บเด้
อืม
กินส่ำนี้แล้วพี่น้อง ผักก็หาเอาในตู้ในถัง เอามาผสมผสมกันเอา
ไปสั่งเขาเจ้านี่แพงนะ เนาะ
เอามาผสมผสมกันเอา
เอากุ้งไฟแดงจักบาทเอา เฮ็ดบ่แซ่บตอนนั้นก็
ผัดผักเฮาถ้ามันพอเครื่องมันก็แซ่บ เนาะ บ่ต้องผัดสนหลายแหมผัดเพราะมันอันบ่ต้องผัดมันสุกหลายแหมผัดพอสนๆนี่เนาะ มันแซ่บ จ้า จ้าจ้า อีหลาคนช่วยของแม่จ้า โอ้โห ฮักแม่บ่ ฮักบ่ ฮักแม่จ๋าบ่
เออมีเรื่องหนึ่ง
อืม
เรื่องนี้ชื่อว่า
อืมแตกอีกแล้ว
แตกอีกแล้ว อีพ่อชักว่าซั่น อีพ่อชัก
ลูกของแม่
มันสองผัวเมีย ฮอดหน้านาเนาะ ดำนา มื้อนั้นก็เป็นมื้อวันพระใหญ่
มื้อนี้วันพระ
วันพระใหญ่ก็ เขาเจ้าสมัยแต่ก่อนเขาเจ้าบ่ดำนาบ่เฮ็ดเวียกเด้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเนาะ ไปเฮ็ดบุญมาแล้วก็มานั่งคุยกันถึงฝนตกรินเนาะ นั่งคุยกันมาชวนเมียเสร็จแล้วไปเจ้าจำจี้กันบ้าว่าซั่นเมียก็ เฮ้ย ผู้เมียก็ รำคาญน่ะนะไปไปก็ไป ลูกไปเล่นแล้ว ลูกไปเล่นกลับมา
อืม
พ่อกำลังทับแม่อยู่ มันตกใจเนาะเด็กน้อย มันฟ้าวแล่นไปบอกยายมัน แม่ใหญ่แม่ใหญ่อีพ่อชักว่าซั่น อีพ่อชักว่าซั่นเอาแล้วแม่งไปไส ซักทับอีแม่ว่าซั่น ซักทับอีแม่อีแม่ฮ้องว้ายว้ายว้ายอ้ายอ้ายอยู่ซั่นอีแม่ฮ้องเสียงหลงอยู่ซั่น
ไปไปไปเอาน้ำไปกินอย่าเบาดู
ผู้ยายเลยบอกว่า เอออย่าไปเบิ่งเขาแล้วบักลายายก็ซักดูอยู่ตอนตะกี้ว่าซั่นล่ะ เปิดตู้เย็นดีดีนะเนี่ย เปิดหาแนวกิน
อืม
แซ่บพี่น้อง
เอาไปพ่อเอาไปพ่อ ไปพ่อ
ขอบคุณค่ะ เก่งมากลูก เยี่ยม น่ารักจริงๆเลย
ยำยำอยู่ไสไปเอามานอนไป นอนในบ้านนี่ละมื้อนี้
นอนนะ
โอ้ย ก็ต้มแล้วฮ้อน
ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ เว้าม่วนหัวม่วน ผิดพลาดประการใดขออภัยไปนำครับ สวัสดีครับ